หุ้นกู้บริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชนนะครับ หรือ BRR หุ้นกู้ อายุ สาม ปี ดอกเบี้ย ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหุ้นกู้ที่ระดับ บี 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 ลบนะครับ หนึ่งในหุ้นกู้ที่น่าสนใจนะครับ ในช่วงนี้อีกหนึ่งหุ้นกู้ก็คือหุ้นกู้ของบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชนนะครับ เราไปดูรายละเอียดกันดีกว่า บริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชนนะครับ หรือ BRR ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.โดยคาดว่า ออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกัน ซึ่งผู้ออกมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดอายุ สาม ปีนะครับ ดอกเบี้ย ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และก็จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ เสนอขายให้กับผู้ลงทุนนะครับ สถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ บริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชนนะครับ เสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกัน มีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ และผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอน หุ้นกู้ของบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชนครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกแปด ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอน อายุหุ้นกู้ สาม ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ห้าจุดหก ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุก สาม เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ จำนวนเสนอขายไม่เกิน เก้าแสนห้าหมื่น หน่วย คิดเป็นมูลค่า เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท มูลค่าที่ตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท โดยเสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ ข้อจำกัดการเสนอขายและการโอนหุ้นกู้ เสนอขายหุ้นกู้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น และการโอนหุ้นกู้ ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับจดทะเบียน การโอนหุ้น กู้ไม่ว่าทอดใดๆให้แก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดก โปรดศึกษารายละเอียดการจองซื้อและสิทธิ์ในการจองซื้อของผู้ลงทุนในส่วนที่ สี่ ข้อ สาม การจองจำหน่ายและการจัดสรรหุ้นกู้ อันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้ บี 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 ลบ แนวโน้มเครดิต Stable ของบริษัท ทริสเรตติ้ง จำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกห้า ผู้ออกหุ้นกู้จะจัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ ผู้จัดการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับ บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ เอเชียพลัส จำกัด และบริษัทหลักทรัพย์ หยวนต้าประเทศไทย จำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ บริษัทหลักทรัพย์ เอเชียพลัส จำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัด มหาชน ระยะเวลาการเสนอขายนะครับ วันที่ สิบเอ็ด และวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก สิงหาคม สองห้าหกห้า วันที่ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวน คือวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนมีผลใช้บังคับนะครับ คือวันที่ยังไม่ระบุนะคำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุน ผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุน การและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้มีการประกันราคา หรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนและถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จนะครับ หรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รับรู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกินสองปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถขอตรวจสอบหรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงานระหว่างเวลา เก้า เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ทุกประเภท การลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนนะย่อมมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาข้อมูลดีก่อนตัดสินใจนะครับ มันจะช่วยลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปหน้าผมจะเอาหุ้นกู้แบบไหนนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นการพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับหุ้นกู้จะได้เรียนรู้หุ้นกู้ไปด้วยในตัวนะครับ ว่าตอนนี้มีหุ้นกู้อะไรออกมาใหม่นะครับ เราจะได้เข้าไปศึกษาร่างหนังสือชี้ชวนหรือรายละเอียดของหุ้นกู้เหล่านั้นนะครับ ไปดูว่าหุ้นกู้ที่มีความเสี่ยงเอ่อที่มีผลตอบแทนดีขนาดนั้นนะครับ เขาเอาเงินเอ่อเขาปล่อยอ่าเขาออกหุ้นกู้นี้แล้วเขาเอาเงินนั้นไปพัฒนาอะไรหรือยังไงก็ลองไปศึกษาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ในลิงก์นี้ผมจะแนบหนังสือชี้ชวนเอาไว้นะครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่หนังสือชี้ชวนนะ ถ้าใครจะตัดสินใจที่จะลงทุนอะไรนะครับ